อ้าว จ้องมองโคตรหัวแตกหมดเต้ อะไรอ่ะตายหมดตีแล้วเหรอ เฮ้ยแคนเดียวกันปะเนี่ยทำไมมันมีหัวใจเหมือนกันเลยแคนเดียวกันปะเนี่ย
ไม่รู้ ว่าไม่รู้
นั่นน่ะคนละแคน ฮะ
เขามากับแฟนเขาเขาเนี่ย
มา
ฝั่งนู้นเขามากับแฟนเขา
อ๋อมากับแฟนเขา
หึ
แล้วใครคือแฟนใครคือผัวล่ะ
ลูกเกดคือแฟนผัวลูกเกดคือผัว
แล้วใครเป็นตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้ชายค่ะ ผัวเป็นตัวละครผู้ชายเหรอ
ฮะ
ผัวเป็นตัวละครผู้ชายเหรอ
อือใช่ใช่
หมวกเอฟนี่นะเป็นตัวผู้ชาย
อ๋อนั่นแหละผัว
มันอยู่ในไอวอ ปับพี่น่าจะยิงอัดตัวเขาเลย โอ้ยเอา เขาผมกำลังยิงกับ เฮ้ย
First blood.
โอ้ยพวกไอ้มันเก่งกาจแล้ว โอ้ยอย่าอัดตัวโอ้ยโอ้อัดตัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง โอ้ยโดนอัดตัวเลย โอเคออกมาได้แล้ว ตัวแป๊บนึง อืม เดี๋ยวโอ้โหก็เตะเลยอัดแต่ตัว แต่ว่าเรายิงแฟนเขาได้ทุกคน
หนึ่งหนึ่งแล้วจังหวะ
เฮ้ยยิง เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วผู้ชายนี่มันจะอึด มันทำไมมันโดนแต่ตัวนะ
ฝั่งนู้นเขาบอกเขาเลยสเต็ปมาแล้วนะ
มันโดนแต่ตัวเลยอะ นี่เราสเต็ปอัดตัวอย่างเดียวปับ
เขาโดนหัว
ผมนี่มันอัดตัวโนหนึ่งจริงๆโอ้ยเดี๋ยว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 อู้จะตายจะตายเขาอัดตัวเขาผมอัดตัวเขาดิแต่แต่อัดตัวคืนเลย โอ้ยบักไอวอ
ไอวอลข้างหลังเปิดไอวอลข้างหลังวิ่งเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
งง
<laughs> แต่วง เย้
จะขำใส่เขาแล้วแอคเซน
เป็นไงพี่ เป็นไง โอ้โหมันเจ็บมันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ไม่เหลืออะไรไม่สักตน ลงหมวกแอปเลยพี่ลงหมวกแอปเลย
ลูกซองเลยลูกซองไปชาร์จเลยลูกซองไปชาร์จ
โอ้ <laughs> อย่าอัดตัวโอ้โหเขาโดนเขาอัดตัวผมยาวๆเลย โอ้ ครับ ผมขอสู้กับแฟนเลยนะกันนะขอสู้กับแฟนเขาก่อน วันหนึ่ง โอ้โหแฟนนี่ใช้วิธีกระโดดเลย เอ้า
ร้อยโอ้โห แตก บอกเลย
บอกแล้วอย่ามาสู้กับคนโหดขนาดนั้นพี่
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
ชุบได้เหรออ๋ออัดตัวเหรอพี่
นะ มันติดหัวเม็ดเดียวแล้วมั้งน่าใช่แหละเพราะพี่จะตายอยู่แล้วไง เขากลัวไม่ได้หัวแล้วมั้ง ไปยิงออกไปยิงออกโอ้โหออกไปยิงเลยเขาไม่เหลี่ยมขนาดนั้นหรอก ออกไปยิงเลยออกไปยิงเลย
รู้เขาเอาเลยเนี่ย ชุบกันได้เนี่ยเอาเลยเนี่ยพี่เขา โอ๊ยไม่เห็นตัว ชุมพลตลาดชุมพลรู้จักปะตลาดชุมพลรู้จักเปล่า
โอ้
ใครเขาบอมยาก่อนนี่ให้เขามายาก่อนเขาเจ็บให้ยาเขาก่อนพี่ให้ยาเขาก่อน
โห แต่ยาให้พี่คือยา
นี่มาเอา นี่มามามาเอายามาเอายามาเอายาให้นะเนี่ยให้มามามาเอายามาเอายาเอ้ยเขาเอาเลย พี่เขาให้ยาเขาไม่เขาไม่เอายา
ตายอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่างเข้า
ให้ให้เขาให้ยาเขาก่อนที่
ไม่เป็นไรยิงเลยยิงเลย ไม่ยากเขาเรียบร้อยแล้วไง รอเราต้องยิงเลยทำไม่ยากของเขา เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ชุบได้เหรอพี่
ทำไมยิงเลยยิงเลยเขาอาจจะหัว รอแล้วไม่ต้องให้ยาเขามียาอยู่แล้ว
โอ้
เปิดไอวอลข้างหลังหันไอวอลเปิดข้างหลังเปิดไอวอลหันหลังหันหลังแล้วเปิดไอวอล
โอ้ผมยาก่อนแล้วกัน โอ๊ย
เรียบร้อยตาย
หมวกแตกหมวกแตกเลยพี่หมวกแตก
มันจะโดนหมวกเอฟฆ่าตายอยู่
โอ้โห เขาตั้งนั่งตั้งไอวอผมยิงหัวไม่โดนเลย พี่ระวังนะหมวกเอ็มมันตึงหมวกเอ็มมันตึง เข้าใจปะหมวกเอ็มมันตึงหัวแตกหนึ่ง โอ้โหกิจการแฟนไม่ได้ตั้งสามรอบแล้วนะครับจังหวะนี้ผมเฮาเลยแล้วกัน
เป็นไหนวอหลังหลังเข้าระวังหลังเข้า
อะ
ตาย
เฮ้ยยืด
แต่ชุดไหนน้องอัดตัวอัดตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างผมวิ่งไปอย่าอย่า
เดินเดินตัวสามเดินตัวสามเมตรอะไม่ต้องตายวอไม่ต้องตายวอไม่ต้องตายวอเสียนะ อัดโดนตัวสามเมตรไอ้วอที่มันกันไม่อยู่อ่ะ ระวังแล้วกัน หลังเข้าข้างหน้าหลัง
ผม ไม่โดนโอ้
แต่เขาจะตายแล้ว ลุมเลยลุมเลย
เอานั่นไง
อ๋อ ต้องกลัวสติยา หลังเข้า
ปั๊มยาก่อน เอ้า โอ้ต้องกดไอวอ ฆ่าหมวกยังไม่ได้ก่อน
แฟนเขาจะตายแล้วโอ้
โอ้
แฟนเขาโดนหัวไม่ตาย
ก็ก็เร็ด หัวแตกหนึ่งพี่ เหลือแค่แฟนเขาละแฟนเขาไม่ค่อยตึง เฮ้ยแฟนเขากดสองเม็ดพี่แฟนเขากดสองเม็ด แตก
แฟนเขายิงไอ้นี่สเต็ปเขาเหมือนสเต็ปเขาจะอะไรแล้วนะเขาจะกระโดดแล้วก็เขากระโดดแล้วก็ตั้งไอวอลเสียบมาเลยออกสองเม็ดเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจครับ เอา อ้าว จ้องมองโคตรหัวแตกหมดแตก อะไรอ่ะตายหมดตีแล้วเหรอ โอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นจะตึงเลยนะนี่หัวแตกสองคนเลยผู้ชายที่โอ้วิ่งมาตรงนั้นแหละผู้หญิงวิ่งมาตรงนั้นแหละ
เขาวิ่งมัน วิ่งมาลงบันไดไงมันก็โดนยิง
วิ่งโคตรตรงเลย ถ้าเป็นต้นต้นกระโดดแล้วต้นก็ยิงอะบอกเลย
ให้ร้ายให้ร้าย
<laughs> พี่เมื่อกี้หัวแตกสองเลย หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งพี่หัวแตกหนึ่งแล้วหมวกเอฟดาวหมวกเอฟหมวกเอฟดาว
โอเค
หมวกเอฟดาวแล้วพี่ทำไมมันน่าจิ้มจังเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เฮ้ย สวย ไม่โดน แตกหนึ่ง
หมวกไอ้อยู่เนี่ยข้างในน่ะหมวกไอ้ตัวมันก็ระวังหลังมา
หัวแตกหนึ่งพี่หัวแตกหนึ่ง
ตัวข้างหลังไอ้ตัวข้างหลัง
อู้โดนอัดตัวพี่มันอัดตัวมันโดนอัดตัว
มียามียาไหมมียาอยู่
ให้ยาหน่อยให้ยาหน่อยให้ยาหน่อยมาเอายามาเอายา เอา
ยาเขาทิ้งยาให้เขาสิใช่ใช่ใช่
เข้าหัวพี่เข้าหัวเข้าหัวไปนั่นละ
ตายเขาไม่มียาหน่อยจริง
ฟัง
ๆออกออกออกช่วยพี่ออกมาก่อนเถอะช่วยพี่ เดี๋ยวโดนตัว
อัดตัวหรือเปล่าไม่รู้นะพี่อัดตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
ว่าแล้ว อัดหัวเลือดเต็มมันจะโดนตัวได้ไง
ยิงไว้ อุ้ยพี่ระวังระวังหมวกหมวกเอ็มมาฆ่าไปแล้ว
ไอ้วอมันไอ้เนี่ย
เอาไว้วางพี่ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
มันตาย
อัดตัวเล็กก็ได้นะพี่อัดตัวเล็กก็ได้เราก็ย่อยให้เขาเพราะเราไม่มีเลือดแล้ว คือมาต้องนั่ง
ไอ้หอกก็สุดจะทน
มาต้องนั่งอะไอ้วอมันลำบากมากกว่าพี่ผมว่านะ เฮ้ยโดนอัดตัวโดนอัดตัว อัดตัวแน่ๆ แฟนปะเนี่ยอ๋อผัว หัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งพี่หัวหนึ่ง หมวกเอฟดาวแล้ว
โอ้
ให้เขาไปยาก่อนให้
ตาย
ให้เขาปั๊มยาก่อนอ๋อเขาออกแล้วเฮ้ย
อ๋อ เอาเลยมัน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 ยิงติดหัวเม็ดเดียวอ่ะแต่เลือดพี่ไม่มีไง
เขาว่า เขาว่าเป็นหนึ่งแล้วพี่
พี่ไม่ได้ปั๊มยามัน เอาจริงนะมันติดหัวพี่แค่เม็ดเดียวเองหัวพังนิดเดียว
เขาชุบกันไปนั่น
พี่ไม่ได้ปั๊มยา สู้เลยสู้เลย
เฮ้ยตึงเหมือน โอ้ยขอเก็บหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหเออ อืม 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 บับบับ พี่แฟนตึงเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้ก็เดี๋ยวยิงมัน
พี่แฟนโคตรตึงเลยพี่แฟนตึงมาก
แต่เขาถ้าเกิดดีจะตาย
เฮ้ย
มันจะแปลเขาแปลกๆหน่อย มันไม่แปลกหรอกมันก็เล่นได้แหละแบบนั้นอ่ะ ขวา
โอ้
ไอ้หมอกอีกเออ
ออกวงออกวงออกวงเราไม่ชอบออกวงเราไม่ชอบ
โอ้ย เฮ้ยรอดได้ไงรอดนะครับ อ่ะ
จะอัดตัวเขาจะรอดได้ไง
เอ้าตายได้ไงอ่ะเอ้าผมตายได้ไงอ่ะ
มันบักมันบักมันบัก
มันบักอ๋อมันบักมันบักแต่เราก็ได้คะแนนอีกการเรียนเราก็จะชนะแล้วพี่
มันอัด